ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่จะกับช่องเบอร์ ไดโนพอดนิวแชนแนลวันนี้เราจะมาสอนวาดรูปไดโนเสาร์ เจ้านี่เองที่ต้องปริ้นมาทำไมเหรอ เราจะเอาตัวนี้ครับผมไปวาดเสริมอีกครับผม เดี๋ยวจะลง นะครับผมในช่อง YouTube ผมแต่คงจะ ที่หายไปวันนี้ เพราะว่าอะไรไม่มีอะไรหรอก ไม่รู้ว่าจะวาดรูปไดโนเสาร์หรือว่าจะทำอะไร โอเคครับผมเรามาวาดกันเลย โอเค เสียงเมื่อกี้นี้ที่ทุกคนเห็นเป็นเสียงมาก่อนนะอย่ามาแป๊บ อย่าตีลิขสิทธิ์นะวันนี้ คลิปนี้อย่าเพิ่งตีลิขสิทธิ์ โอเค เราจะมาวาดกันวันนี้เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะบิวเอามา อันนี้น่าคิดต้องใช้มือข้างหนึ่งวาดแหละ โอเคแล้วครับผมทุกคนอาจจะไม่เห็นรอยนะผมมีรอยเห็นรอยอยู่ ครับผม วันนี้รับรองลำบากแน่นอนผมขออนุญาตนะครับผม จะตัดดีไหมวะตัดให้มันแบบ ตัดไม่ให้มันเห็นน่ะเออว่ะ คิดไปคิดมาน่าจะต้องทำแบบนั้นแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะ ทำแบบนี้แม่งเลยมันสบายดีกว่ากันเนาะ โอเค จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ต้องได้วันเนี้ยได้ครึ่งนึงก็ได้ยิ่งดีเลย ครึ่งนึงผมว่ายิ่งดีเลยแหละ ว่าเริ่มวาดส่วนหางแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวาดส่วนเสร็จนะเสร็จเลยแล้วก็ค่อยเอามาอวดได้ดู ไงบ้างครับผมสำหรับการวาดรูปอินโดมินัสเล็กแต่ความจริงแล้วมันจะเป็นผมตั้งชื่อมันว่าการวาดรูป
ใช่คือพอเวลาเราปรับ
ไดโนเสาร์ในรูปแบบเวอร์ชั่น
องศาเนี่ยคอมันก็จะปรับอัตโนมัติแล้วพอเราขยับขึ้นเนี่ยคอก็จะกระดกขึ้นอัตโนมัติเหมือนกันนะ
ที่ต้อ งใช้ ตัวต้นแบบในการทำโดยการวาดลงทับไปนั่นเองสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสองสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ถ้ายิ่งสุดก็ถอยนะ ตอนนี้คอจะก้มนะ แต่ถ้านี้คอจะตั้งขึ้นมา เอาละทีนี้เราก็ควบ